ไปติดตามโครงการจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติกันครับ สำนักประชาสัมพันธ์เขต1นะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนรายละเอียดติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ป่าไม้ทรงคุณค่ามหาศาลเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ให้ประโยชน์แก่สิ่งมีชีวิตทั้งทางตรงและทางอ้อมหากป่าไม้ลดจำนวนลงความสมดุลทางทรัพยากรธรรมชาติก็จะลดลงตามไปด้วย สำนักประชาสัมพันธ์เขต1ร่วมกับมูลนิธิพลังอีสานเพื่อการพัฒนาส่วนราชการในจังหวัดกาฬสินธุ์เทศบาลตำบลภูปอเครือข่ายสมัชชาเกษตรกรอีสานและเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคมภาคอีสานจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 บนพื้นที่ 28 ไร่ที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลหรือคทช.ตำบลภูปอ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ส่งเสริมให้มีการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มความสมดุลให้ธรรมชาติและช่วยลดภาวะโลกร้อน
เราก็นึกคิดได้ว่าโครงการปลูกป่าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือป่าเนี่ยมันจะเป็น สมบัติ ของชุมชนผมเคยพูดเสมอว่าสังคมอยู่มาได้คือป่าเนี่ยเลี้ยงบ้าน บ้านเลี้ยงเมือง เมืองเลี้ยงนคร นครเลี้ยงประเทศเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีป่ามันก็จะเกิดผลกระทบกันทุกระดับเพราะฉะนั้นในการเอาโครงการปลูกป่าเนี่ยเป็นงานเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ได้ผล หลายสถานหลายประการสำนึกกับประชาชนกับเยาวชนกับเยาวชนวันนี้เชื่อว่าเป็นสำนึกที่ดีต่อสถาบัน
กิจกรรมในครั้งนี้เป็นหนึ่งใน2กิจกรรมที่ทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต1กรมประชาสัมพันธ์ดำเนินการจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีในรูปแบบกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อคนในชุมชนหวังปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนหวงแหนและอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามแนวทางศาสตร์พระราชา
คือทางกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยได้มอบหมายให้แต่ละสำนักกองได้มีกิจกรรมร่วมกันในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสพิเศษเนี่ยนะครับ ซึ่งทางเราในเฉพาะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งเนี่ยก็ได้กำหนดพื้นที่เอาไว้ทั้งหมด2ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกนี่เราเริ่มกับพี่น้องประชาสังคม ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เขาเรียกว่าประชาสังคมที่เป็นกาฬสินธุ์โมเดลที่มีพื้นที่ในการปลูกป่าทั้งหมด 28 ไร่ เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ เราก็เสนอตัวเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมในการที่จะมาทำงานในด้าน PR ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดงานสื่อสารถึงพี่น้องประชาชน แล้วก็มาสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการปลูกป่าร่วมกัน
ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมปลูกป่ากล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกทั้งการปลูกป่ายังเป็นการสร้างธนาคารอาหารที่ดีให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
ครับก็ในการที่เรามาร่วมปลูกป่า ถวายในหลวงวันนี้ครบรอบ 72 พรรษาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ ทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อท้องถิ่นนะครับเพื่อที่ให้เกิดเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของได้คาร์บอนเครดิตจากการที่เราปลูกป่าเรื่องของธนาคารอาหารที่เกิดขึ้นกับชุมชนมีป่าก็ต้องมีอาหารเกิดขึ้นชุมชนได้เข้ามาทำมาหากินแล้วก็ มันจะได้ พัฒนาศักยภาพชีวิต คุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น
ศาสตร์พระราชาของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 คือองค์ความรู้ที่ว่าด้วยเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนครอบคลุมในทุกมิติทางด้านเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมพระราชประสงค์ของพระองค์คือการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเป็นหนึ่งในพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์และกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าในครั้งนี้ก็เป็นการสืบสานพระราชปณิธานในด้านการส่งเสริมพัฒนาป่าไม้ให้คนกับธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างเอื้อประโยชน์ต่อกันอย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT 11 ทีวีสารรายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์